ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่สอง หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนางสาวณิชาภา ไทยภักดี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านโพนงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้ากลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ครูผู้รับผิดชอบการบัญชีโรงเรียน งานอนามัยโรงเรียน งานสหกรณ์โรงเรียน ครูเวรประจำวันวันพฤหัสบดี ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปฏิบัติงานอื่นๆ ตามหน้าที่ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ข้อมูลทางด้านการจัดการเรียนการสอนตามตารางรวม ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ สอนซ่อมเสริม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแนะแนว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ด้านการจัดการเรียนรู้ การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เป็นหลักสูตรที่มีการทำงานร่วมกันของบุคคลภายในสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ที่มีการวางแผนและออกแบบหลักสูตรที่ครอบคลุมภาระงาน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกด้านของสถานศึกษา การกำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จึงเป็นเป้าหมายของคุณภาพการศึกษา การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงแผนการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้เหมาะสมกับผู้เรียนและท้องถิ่น การนิเทศการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ ความแตกต่างของผู้เรียนแต่ละบุคคล ผู้เรียนมีนิสัยหมั่นเรียนรู้ มุ่งมั่นในการทำงาน และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ครูเป็นผู้ให้คำปรึกษา แนะนำ การเรียนการสอน สื่อเทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และสอดคล้องตามตัวชี้วัดของแผนการจัดการเรียนรู้แต่ละชั่วโมง การจัดการเรียนรู้ที่ดีส่งผลให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น และสามารถส่งเสริมทักษะอาชีพได้ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ มีการสร้างเครื่องมือในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียน มีการนำนวัตกรรมหรือวิธีการที่เหมาะสมเข้ามาใช้ในการแก้ปัญหา การพัฒนาดังกล่าวทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดบรรยากาศในห้องเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดการคิดทักษะการทำงาน บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามมาตรฐานห้องเรียนคุณภาพ มีรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน ทำให้ครูได้เห็นสภาพจริงและสภาพแวดล้อมของนักเรียน มีการเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อพัฒนาแก้ปัญหาเป็นรายบุคคล รายงานการประชุมผู้ปกครอง เพื่อชี้แจงการสร้างความเข้าใจในการเตรียมความพร้อมของโรงเรียน ผู้ปกครอง และนักเรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน คัดกรองนักเรียน ไปถึงผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เอกสารประจำชั้นเรียน มีการทำข้อมูลสารสนเทศของชั้นเรียน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้พัฒนาคุณภาพของผู้เรียน มีการสร้างความร่วมมือของครูผู้บริหาร เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการอบรมพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และได้เข้าร่วมโครงการการประเมินสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ร้อยแก่นสารสิน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม รางวัล Best Practice ครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระภาษาไทย ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง มีการพัฒนาตนเอง โดยได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาดังรายการต่อไปนี้ หนึ่ง ได้ผ่านการพัฒนาตามโครงการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ สอง การอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ระดับประถมศึกษา สาม การอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนผลงานทางวิชาการสู่การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตที่ประสบผลสำเร็จ สี่ การประชุมปฏิบัติการความปลอดภัยในโรงเรียน และทำ เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อความตกลงไปกับภาคีเครือข่าย ห้า ได้เข้าร่วมประชุมทางวิชาการของคุรุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งหมด สิบ หลักสูตร ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในการเขียน coding โดยเน้นกระบวนการคิด การคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล การคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน มากกว่าการใช้คอมพิวเตอร์ เน้นการมีปฏิสัมพันธ์ การสื่อสารกับเพื่อนร่วมชั้นเรียน โดยใช้แบบฝึกทักษะ ผลลัพธ์พัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน สิบ คน ได้ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ มีร้อยละ แปดสิบ เชิงคุณภาพ ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ ที่มีความรู้ในการพัฒนาการเรียนการสอนด้านโคดดิ้ง ทำให้นักเรียนรู้สึกสนุกสนาน สามารถจัดกิจกรรม โดยการใช้บัตรคำสั่ง เกม และการระบายสีปริศนา มีการระบายสีตามตัวเลขที่กำหนดให้ อีกทั้งยังช่วยทบทวนตัวเลขสำหรับนักเรียนที่ยังจดจำตัวเลขไม่ได้อีกด้วย ข้าพเจ้า นางสาวณิชาภา ไทยภักดี มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และทำหน้าที่การจัดการเรียนการสอนได้อย่างดี มีคุณภาพ มีความพยายามและความอุตสาหะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี